ช่วงนี้นะคะเราคงต้องฝึกพูดว่า อันยองฮาเซโย กันอยู่บ่อยๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งโอปป้าทั้งออนนี่นะคะพาเหรดมาไทยแบบไม่มีพักจริงๆ รวมไปถึงออนนี่คนนี้ด้วยซงจีฮโยค่ะ อีกหนึ่งนักแสดงนะคะแดนกิมจิที่บินลัดฟ้ามาทักทายแฟนๆชาวไทยส่งท้ายปี นั่นคือซงจีฮโยค่ะ นักแสดงสาวจากเกาหลีใต้วัย 12 ปี ที่แฟนๆรู้จักกันดีกับแม่ทัพจีฮโยจากรายการดัง Running Man ซึ่งการมาจัด Meet and Greet ครั้งนี้ค่ะทำเอาฟินสุดๆ เพราะว่าเธอแจกความน่ารักสดใส และทักทายแฟนๆแบบใกล้ชิด แถมยังถือโอกาสอวยพรปีใหม่แฟนๆส่งท้ายอีกด้วยค่ะ
태국은 다 좋죠. 푸켓도 가고 싶고 파타야도 가고 싶고 너무 다 가고 싶은데 일단 이 방콕에 있는 시내 곳곳의 맛집들 한번 가보고 싶어요. 올 모든 태국 음식 다 먹고 싶어요. 똠양꿍, 팟타이, 푸팟퐁 커리 너무 좋아요. 파인애플 볶음밥도 맛있고 태국이랑 저랑 음식이 잘 맞는 것 같아요. รักนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2024년에도 สู้